ที่สิและ13บสาชะยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังสัตตุสัจจาพระสังละยังละสังเยปิวิงสุนาราสกาตันหังกะราทโยพุทธาอัตถวีสติ นายกาสัพเพปติทิตาไมาหังมัตตะเกเต,เตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโทธธรรมโมสัวิโรจเนสังโคปติทิตโตไมหังอุเลสัพพคุณากาโลหะทะเยมีอนุตโทลาปุตรสาลีปุตโตจะทักคีเนโกนทันโยปิธิพาคัสมิงโมกโมคขลาโนจะวา มะเกทักขีนีสะวณีไมหังอาสูงอานันทะลาหูลาหูโลกัสโปจะมะหานาโมอะพาสุงวามะโสตะเกเกเกสะโตปิทิพาคัตสมิงสุริโยวะปะพังกะโลนิส,นสินโนสิลิสัมปันโนโสิโตมุนิปุงขโวกุมาละกัสโปเทโลมหีสี จิตตะวาทโกโสมัยหังวะนั้นวะทะนนิจังปติฐาสิคุณาละโกปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทะศีวลีเทลาปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลาติลากามะมะศสสาสีตสีติมหาเทลาชิวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทลาชิตะวันโตชิโนรสาชะลันตา ศีละเตเชนะอังคะมุงเคสุสันธิตาละตะนางปุละโตอาสิทักขิเนเมตตะสุตตะกังทคัดชังปัจชโตอาสิวามีอังคุลิมาละกังขันทะโมละปะลิตันจะอาฐานะพิยะสุตตะกังอากาเสชะณทังสะนะสะทะนางอาสิเสสา ปาการสันทิตาชินานานาวรสัตตุยุตตาสัตตับปากาลลังกตาวาตะปิตาทะสันชาตาพาหิรัตวัตถุปัทถวา อะเสสาวินยังยันตุอะนตชินะเตชะสาวะสะโตเมสกิจเจนะสะทาสัมพุทธปัจเิชะเลชินปัญชลมัตชันหิวิหะลันตังมหีตะเลสะทาปาเลนตุสะมังสัเพเต,เตมหาปุลิสาสภา อิเจวมันโตสุคุโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตะราโยธรรมานุภาวะปาลิตจะรามิชินะปัญชะเรติ 13. พาหุงสหัสสะมะพินิม,มิตะสาวุทันตังคีเมฆัง อุทิตะโคละสะสนมาลังฐานาทิธรรมะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภะวตุเตชายะมังคลานิมาลาติเลกะมะพิยุชิตะสพ,พะระติงโคลมปะนาละวะกะมะขะมะทัทะยักขังขันตีสุทันตะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภะวตุเตชายะมังคลานิ นาลายคิลิงคะชวะลังอิอติมัตตะภูตังทาวขิจักกะมะสะนีวะสุทารุนันตงังเมตตมภเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภา,าวะตุเตชยะมังคลานิอุคิตะขักขะมะหิหัตสุทารุนันทังทาวัน ติโยชะนะปะถังคุลิมาละวันตังอิธีพิสังขะตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตชาสาภาวตุเตชายามังคลานิกัดวานะกัดถะมุทะลังอิวะคับพินิยาจินจายะทุละวะหะวะจนังชะยะ ชะนะก,กายะมัชเชสันเตนะโสมวิธนา,ช,าชิตวตาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาพระวัตติตชัยะมังคลานิสัจจังวิหายะมะติสัจกะวาทะเกตุงวาทะพิโรปิตะมะนังอะติอันทะภูตังปัญญาปทีปะชาลิโตชิตะวามุนินโทตันเตชะสาพระวะตัตต เตชยมังคลานินันโทปะนันทะพุช,ชคังวิภูธังมะหิตทิงปุตเตนะเถระพุเช,ชพุช,ชเคนะทะมาปะยันโตอิธูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชายามังคลานิทุกขาหะทิฐิพุเชนนะสุทธธัตหัตถัง พรหม,มังวิสุทธิชุติมิทธิภะกาพิธานังญานาคะเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาภาวะตุเตชายามังคลานิเอปิตาพุทธชายามังคละอัตคาถาโยวาจานูทีนะทีเนสารเตมตันทีหิตวาวนาเนกะวิวิธานิสุปัฏฐวาณิโมขังสุขังอาทิฆะเมยยะ นโรอปัญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปารูเตปารูตาวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัเชนะโหนตุเตชยะมังขลังชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัตวัตโนเอวังตะวังวิชยโยโหหิชยัสุชยมังคะเล อปะปราชิตะปันลังเกสีเสปะถาวิปุคะเลอภพิเสเกสัพระพุทนานอกขปัตโตปะโมทติสุนักขันตังสุมังขลังสุปพาตังสุหุสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิถังพระรหะมะจาริสุ ปะทักขีนังกายกรรมมังวาจากรรมมังปะทักขีนังปะทักขีนังมโนกรรมมังปะปะน,นิถีเตปะทักขีนาปะทักขีนานิกัตตวานะพระละพันตเถปะทักขีนีพระวัตุสัมพระมังฆลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาสู mm ิีพระวันตุเตพระวัตุสัพพังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาสูีพระวันตุเตพระวัตุสัพพังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาสูทีพระวันตุเต